สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มแล้ว
โหดึกแล้ว
ครูจุนนี่ผ่าตัดเสริมหน้าอก หัวตะแล้ว บอดกันเลยว่าเบิงเบิงก็ดู
อืม
นมไม่รู้สิสม ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกบอ เพิ่นมาเสริมนมอืม
ต้องเลิศ
เพิ่นมาเสริมนมอยู่ที่ เค อาร์ เอ็ม Hospital
ต้องเลิศได้นี่
อืม
ไม่ว่า
บอสโนตจัดให้หมอวินจัดให้บอสบิ๊กจัดให้ห้องหกนาที
ห้องหก ต้องขึ้นไปชั้นหนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งสอง
ชั้นละสามห้องชั้นละสามห้องหรือเปล่า
ชั้นใด โรงพยาบาลยังไม่ไงแท้ อีกชั้นหนึ่ง
มีอีกชั้นหนึ่งบ่
ชั้นหนึ่งไปทางไหน ไม่ใช่ของ
เลี้ยวขวาไปนี่มันมีลิฟต์หรือเปล่า ใหญ่แล้วนี่ ใหญ่มาก
ชั้นสามก็คือลิฟต์เด นี่ไงลิฟต์
อืม อืม
ไม่ใช่ลิฟต์นี่ อ๋อนี่ดิห้องสี่
ลิฟต์นั่นน่ะ
ห้องห้า
มีลิฟต์บ่
บ่มี
ตามหาคู่เจนี่อยู่พี่น้อง นะครับผมได้ โทษแล้วตอนนี้ หอดแล้วโอ้ยไปไหนน้อง
ก๊อกก๊อกก๊อก
ปาด
ป๊าด มีประตูเลยเสียงว่าจะสอดหาปืน เป็นยังไงบ้างคุณจูน
สบายมากค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไง
ก็มีตึงๆตรงนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไร
โอ้เจ็บเลยเตะ
บอ
เดียนดาดเดียนดาดบอ
บอค่ะ
ทุกคนตอนนี้ครูจูนออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะครับอัปเดต
สถานการณ์ตอน
ห้าทุ่มสิบนาที
แมน
เป็นไงบ้างตอนดมยาสลบ
เพิ่นให้ร้องเพิ่นให้ร้องเพลงไหมค่ะ
กระรับไปเลยสิ
หนูก็บ่รู้ว่าหนูรับไปยามใด
เออ
ห้องไหนจากเพลง
จักบ่รู้ <laughs> เออไปเลย
มันไปเลย
ปาครูจูนคนใหม่มาแล้วเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบห้า
อ
โอ้ย
นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน
ืม
ค่ะ
ตื่นตอนจากโมงอ่ะ
หนูตื่นแล้วค่ะ
รู้ตัวไหมเขาได้บอกเวลาไหม
อ่า ไม่ได้บอกค่ะ หนูหนูรู้สึกตัวตอนเพิ่นย้ายเตียงย้ายย้ายหนูมาไว้เตียงอ่าพักที่อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกตัวก็บอกว่าให้กำมืออะไรก็ตอบสนองได้ดี
อืม
โอ้ตอบสนองดีมากเลย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อืม เมื่อไงเพื่อนกลับบ้านเตะ เพื่อนมา
ใช่ค่ะ
นอนนอนดูอาการหนึ่งคืน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่กินอะไรไม่ได้นี่
อ่ากินของหมักของดองไม่ได้ค่ะ
หรือกิน
แล้วก็แอลกอฮอล์ไม่ได้ค่ะหนึ่งเดือนค่ะ
แล้วตอนนี้ได้กินอะไรยัง
อะไรนะคะ
ตอนนี้ห้ามกินเพราะว่าสังเกตอาการมันบอก
อ่ากินได้เลยค่ะหนู
อ๋อกินได้แล้ว
ค่ะ กินข้าวกินน้ำได้ปกติเลยค่ะ
พร้อมรับงานแล้วนะครับ <laughs>
จะเต้นแห้งเด้ออย่าพาเต้นแห้ง
เดี๋ยวแต่
แพ้อันท่านได้เศร้าคักกันนะ
อันนั้นอุ่นว่าเป็นอุ่นว่าเป็นนี่
ยังเลยค่ะ บอกว่ากินข้าวอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะมา
โอ้เออถ่วงมันอยู่ว่าไม่กินหมูกระทะแล้วครับ
เอา
เฮ้ยเบื่ออย่าเด้อนักอุ่นเอ้ยมึงไปกินหมูกระทะอีหยังกันไทยอย่างยิ่งไงมันเนี่ยแล้วถึงป้าเลี้ยงหมูไปเลี้ยงทีมงานไปเลี้ยงหมูกระทะ
อ๋อ
เสียเสียตามมาอยู่มาสิ
ค่ะ
นี่นะครับอัปเดตนะครับคุณจูนเดี๋ยวจะให้คุณจูนพักผ่อนแล้วไม่รบกวนนานเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุณหมอก็จะมาตรวจอีกมันบอกมือเสาร์ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
ใช่ เรียบร้อยค่ะ
คุณหมอเป็นไงเฮ็ดดีบ้าง
ดีมากเลยค่ะ แบบ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งดูแล ดีมากแล้วก็พูดแบบน่ารักมาก
อืม
คือ
นี่มันใหม่หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยถือว่าได้มาอยู่โรงพยาบาลใหม่
เรา ห้องนี้เป็นห้อง วี ไอ พี ที่ราคาแพงที่สุด
ใช่จ้า
<laughs>
ปกติห้องนี้เป็นราคา เลขหกนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องที่แบบ วี วี ไอ พี
วีวีไอ
ดูสิ
พีค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นห้องใหม่มากๆจากมีเขามานำไปบุญนี่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคนแรกของห้องนี้หรือเปล่า
บลู
อืม
แล้ว
บลูเขามานำไปเพราะว่าลูกค้าเพิ่น
พี่เซลล์มันบอกว่าเคสหนูอะเป็นเคสที่ราคาแพงที่สุด
กับเพิ่ง ราคาแพงที่สุดและก็ดีที่สุดนะครับที่โรงพยาบาล เค ไอ เอ็ม Hospital
ใช่ค่ะ
โอเคพี่น้องคุณจุนอยาก บอกอีกสิ่งอย่างว่าเมื่อนี้เขาเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่คอยส่งกำลังใจให้นะคะ
อืม
คอยติดตามคอยอ่า support นะคะ ต่างๆ นานาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อ่าสำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ เบย
สาวๆหรือว่าสาวกับสาวไหนที่กันล่ะ
<laughs> สาวๆ สาวๆ อุ้ย ต้องสาวๆ ค่ะ แบบอายุไรกับสาวๆ คือเก่า
อืม
สาวๆ คนไหนที่แบบว่าอยากจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ดูได้แล้วค่ะบอสอันใหญ่มาก บอสโจออกมาเบิ่งได้แล้วค่ะ
อันใดอันนี้คืออะไร
อันนี้มันเป็นกล่อง
กองมัน
โมติว่าค่ะ กล่องซิลิโคนค่ะ อันบักใหญ่นี่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ซ้ำนี่คันปัด
อ่า
ของหนูคือมันเต็มอันนี้เลยได้บอส
เขาเขามาเปิดเบิ่งก่อนเย็นบ่
แม่ค่ะ มันเต็มอันนี้เลย
ถ้าถอดไม่ไม่ถ้าถอดนั้นมาจะเท่านี้เลยเหรอ
แม่ค่ะ
กับ
อันนี้เพิ่นรัดไว้
กับมันอยู่ในเนื้อนะมันอยู่ในเนื้อห้องไงมันก็
นี่ค่ะเพิ่นรัดไว้
อืม
แม่
อืม
มันเต็มกล่องอันนี้เลยได้ค่ะ
ง่ายกว่าหนากูอีกนาที
เออ
มึงคิดเบิ่งมึง
ปาด
ป้าคุณหมอนี่เขามียี่ห้อด้วยนะเธอ
ใช่ค่ะ
นี่นะจ๊ะดูเลยจ้ะ
บอกสิว่า
ยี่ห้อที่ดีที่สุดจ้าบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
แพงด้วย
แพงมาก
แมน
พี่เซลล์มันบอกว่าตั้งแต่ทำมาป้ามีของมีของพี่จูนี่คือแบบว่าแพงที่สุด
ใช่ถ้าไม่ใช่จุดนี้ก็ไม่แพงที่สุดหรอกจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้จ้า
ค่ะ